สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นางพี่น้อง กินวนไปพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ <laughs> เปิดรายการด้วยเพลงเจ้าของพี่น้อง แต่งเองร้องเองพี่น้อง ฝากหน่อยเด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจลำเพลินพี่น้อง กินแล้วแล่น ยูทูบเบอร์น้องใหม่มาขอแรงใจ จากพี่น้องเอฟซี เสียงจากสาวคนนี้ คือหลานเจ้าพ่อพระลานชัย จากเมืองร้อยเกิน มาขอแรงใจ ฝากเสียงเป็นกลอนลำเพลิน สาวจากเมืองร้อยเกิน ขอฝากลำเพลิน ให้เอาที่สบายใจ ฝากแหน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจ by นางลำเพลินพี่น้อง แต่งเองร้องเอง บ่อยากพากย์พี่น้อง บ่ต้องเกรงใจผู้ใด กินแล้วแล่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เมนูนำเสนอพี่น้องเด้อ น้ำตกพี่น้อง สับๆ ด้วยบักพริกลูกโดดพี่น้อง <laughs> มีแตงพร้อม ก้มกราบบูชาลูกขอวันทาเจ้าพ่อพระลานชัย ฝากเอาที่สบายใจ หลานน้อยจากเมืองร้อยเกิน ทั้งกินทั้งร้อง ทั้งลำวอนพ่อช่วยดล เมตตาอีกคนยูทูบเบอร์น้องใหม่ให้อยู่ในวงการ ได้โปรดปราณีเอฟซี พอให้มีแรงใจ เป็นแฟนหญิงชาย ส่งเสริมช่วยเหลือเจือจุน สาวเมืองร้อยเกิน คนนี้จะไม่ลืมพระคุณ ที่ยังการุณให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ข้าวเหนียวเป็นกองพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย เดชาย เดชาย ขอผู้ใดอุ้มสู่อยู่ส่ง ขอผู้ใดอุ้มสู่อยู่ส่ง คอยดังโป่งๆ คือดำดังเขา ฝากแน่เจ้านำแน่จากคนสาวจากเมืองร้อยเกินให้ซอยบุญหนุนค้ำ ฝากเสียงลำเทิงกินเทิงร้อง ฝากเสียงลำเทิงกินเทิงร้อง เป็นจังหวะทำนองให้ดังก้องกว่าเก่า คนได้ซาได้เว้าดังก้องทั่วอีสาน ฝากแน่เด้อท่านยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจ สิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ลืมพระคุณท่า น กินวนไปพี่น้อง ฝากไว้เด้อพี่น้อง เข้าเป็นกล่อง ขวดใส่บีพร้อม นี่ก่อน สิใส่บีพร้อม ขวดบีพี่น้อง แบบผัก <laughs> ได้ไม้ใหม่พี่น้อง ของก็ต้มพี่น้อง ต้มใส่น้ำปลา ใส่กระเทียมหน่อยหนึ่ง ต้มใส่เกลือใส่น้ำปลา บีของแท้เด้อพี่น้อง บีของแท้ ถ้าบ่ใส่หมดดอก ห่าเทื่อคนสวยลาวบ่กิน สิใส่ข้างๆ พี่น้อง โอ้ ขมขมนี่พี่น้อง ขมป๋านมเลยแหละ ขมป๋านมหมายถึงอิหยังนะ เอาอันเคี่ยวแอลกอฮอล์ใส่นม เวลาลูกสิหย่านมนะพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นขมป๋านมพี่น้อง ขมบ่ขมเด็กน้อยไปดูดนมก็ออกเลยล่ะเว้ย ฮอดบ่กินฮอดนมเลยลูก โอเคพี่น้อง ผักก็สิมีบักแตงเด้อพี่น้อง บักแรดดิชเด้อพี่น้อง สีแดงๆ ก็สิมีสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มีสะระแหน่ กินวนไปก็พี่น้อง โอ้ กินแล้วแล่นพี่น้อง บ่อยากพากเลย เฮ็ดงาน งานหลายหลาย แล้วก็สิมีผักแพวเด้อพี่น้องเด้อ ผักแพว ผักพาสลีย์ พาสลีย์ของ อุ้ย ลืมออกไปเก็บอันนั้น ลืมออกไปเก็บผักอัน ผักชีล้อมฝรั่งพี่น้อง อยู่หน้าบ้านเห็น อัวๆ ซะล่ะ <laughs> บ่กล้ากินเอาไว้ ย้านอยู่ เห็นเขาเจ้าโพสต์มาเป็นตาแซ่บ จ้ำบีใช่ไหม ขม บีแท้พี่น้อง บ่แม่นบีอันน้ำผักกระเดาคือบ้านเฮานะ มีลูกโดดพร้อม Ow-Ti-Sabai-Jai by นางก็สิมีทั้งกินทั้งร้องเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันพี่น้อง ว่ากันมันความดันขึ้น ก็สิใส่อันผ้าขี้ริ้วนำพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพี่น้อง กินแล้วแล่นคือเก่า บ่อยากพัก ไปแล้ว เอาบักพริกอันลูกโดดใส่ไปหน่อยด้วย <coughs> หั่นใส่ มาเด้ออังโค
กินบ่ กินบ่
กินบ่ จับว่ะ ความสวย แซ่บๆ
เป็นแต่เขาแขวอุบัติ
เขาแขวได้หรอ ขมอำลำเนาะ
เขาแขวเจ็บแขว
เออ เป็นลุงเหรอ
ฮะ
เป็นลุงบ่
เนี่ย
ก็เฒ่าแล้วเนาะ
เป็นไพเรียนนะ เป็นไพเรียนนะแม่
ผักแพวก็มีสวยงามพี่น้อง คนสวยบ่กิน บ่กินบ่หนู <coughs> หนู บ่กินบ่ ไปซื้อแมคโดนัลด์ <laughs> ไปซื้อแมคโดนัลด์มาหนู จนแต่เช้าไปแมคโดนัลด์ คนสวยบอกบ่มักมันเข้าแข้ว อากาศมื้อนี้ก็แดดๆ ครึ้มๆ เลยพี่น้องเนาะ <coughs> ก็บีซะก่อน ขมอำลำแซ่บตัว ผักแพวนี่มีสุดยาม แล่นกินสมุนเลยน่ะ เนื้อมันก็หยาบธรรมดา แหลกบ่ได้ก็ลีเดียเลือดเอา <laughs> สำหรับ FC มาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องยินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang มีทั้งกินทั้งร้อง ทุกวันเสาร์ก็สิหัดร้องเพลงเจ้าของเด้อพี่น้องทุกวันอาทิตย์ย่ำขึ้น ตอนเมืองไทยเข้าบ่อนก็สิมีไลฟ์สดแจกเงิน100พี่น้องเด้อ สำหรับคอมเมนต์แรก อาทิตย์บังหันการจะหน้าเพิ่นได้ อาทิตย์ถัดไป ฝรั่งได้ <laughs> ที่ว่าก็บ่ให้หรอกฝรั่ง เสี่ยวคนต่อไป <laughs> ทางบ้านเฮา ฝรั่งเห็นได้ยินเสียงหยำก็อย่างหัวก่อน เธอกินอะไรน่าอร่อยจัง เสียงเธอเคี้ยวแบบกรอบๆกรุบๆ <laughs> บ่กรอบมันจะไปใส่ ไม่นี่ <laughs> ฝรั่ง ฝรั่งเห็นเอวของหัวผม ป้าถามว่ามันได้เงินอยู่บ่ บ่ได้ดอกเฮ็ดม่วนซื่อว่าซั่น <laughs> เฮ็ดม่วนซื่อดอกพี่น้องคาดหวังหยังดอก โอ้ย เมื่อยข้างก็ตาย <laughs> มากินกับลาบแซ่บ คือบักแตง อู้ ถืกลูกโดดแล้วเผ็ด ลืมไปเก็บผักชีล้อมมาลองกินเบิ่ง คิดว่าแม่นอยู่ โอเค งานได้ล่ะพี่น้อง <coughs> ฮอดบ่ได้หยิบมัน โทรศัพท์ แล้วก็โทรมาริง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  อ๋อ เฮ็ดจั่งใดเอา สิหยิบทัน ว้าว จำบีใส่ซับจ้ะ ครับเนี่ยพี่น้องกินยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเลิกงานมาก็บ่กิน กินพวกขนมนมเนยแล้วก็เหล้า มาพี่น้อง มาปิดท้ายด้วยเพลงแต่งเองพี่น้อง แต่งได้วรรคหนึ่งพี่น้อง <laughs> ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ย เว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้ออีพ่อ เป็นยูทูบเบอร์มันจั่งมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพ่อ สิไปต่อหรือสิเซา ก็ต่อไป เว้าแคนๆ ไปทางนั้นประมาณนั้น โอเคพี่น้อง นี่ก็แต่งไว้อีกพี่น้อง โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง ปูนๆ